วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการถวายน้ำสรงพระศพ และทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระศพ ณ พระตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหาร ต่อแต่นั้น พระบรมวงศานุวงศ์ ผู้นำประเทศ ทูตานุทูต และผู้นำองค์กรศาสนานานาประเทศ องค์กรระหว่างประเทศ พร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนมาถวายสักการะเคารพพระศพอย่างเนืองแน่น สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สุวัฒนมหาเถระ มีพระนามเดิมว่าเจริญ นามสกุลคชวัฒน์ ทรงมีพระชาติภูมิณจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2456 ทรงเป็นบุตรชายคนหัวปีของนายน้อย พระชนก และนางกิมน้อย พระชนนี ขณะทรงมีพระชันษาเพียง 9 ปี ต้องสูญเสียพระชนก เป็นเหตุให้เจ้าพระคุณสมเด็จต้องห่างจากพระชนนีมาอยู่ในอุปการะเลี้ยงดูของป้ากิมเฮง ผู้เป็นพี่สาวพระชนนี
เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขณะที่ยังเป็นเด็กและก็อยู่กับป้าเฮง ตื่นเช้ามาแล้วก็จุดเทียน แต่ปรากฏว่าเด็กชายเจริญก็คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ทอดพระเนตร อยู่ที่เปลวเทียน นั้นอยู่ตลอดเวลาจนรุ่งอรุณ ซึ่งภาษาทุกวันนี้ก็คงจะเรียกว่าเป็นการเพ่งกสิณอยู่ตลอดเวลา
เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรทรงก้าวเข้าสู่เส้นทางธรรมเมื่อพระชันษาย่าง 14 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2469 ทรงบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเทวสังฆาราม จังหวัดกาญจนบุรี โดยพระครูอดุลยสมณกิจ ดีพุทธโชติ ปีพุทธศักราช 2470 หลวงพ่อดีได้นำสามเณรเจริญไปฝากไว้กับพระครูสังวรวินัย อาจ เจ้าอาวาสวัดเสนหา เพื่อศึกษาบาลีไวยากรณ์ และในปีพุทธศักราช 2472 ได้ถวายตัวต่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์สุจิตโต หม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ต่อมาทรงได้รับประทานนามฉายาว่าสุวัฒโน แปลความหมายว่าผู้เจริญดี เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรทรงดำรงสมณศักดิ์โดยลำดับดังนี้ ทรงเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ พระราชาคณะชั้นราช และพระราชาคณะชั้นเทพ ในราชทินนามที่พระโสพลคณาภรณ์ ทรงเป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมวราภรณ์ ทรงเป็นพระราชาคณะชั้นเจ้าคณะรองที่พระศาสนโสพล ทรงเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณสังวร และทรงได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชในราชทินนามที่ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันศุกร์ที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2532 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาสมเด็จพระญาณสังวร เป็นสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก นับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 19 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ราชทินนามของพระองค์คือ สมเด็จพระญาณสังวร มีความหมายว่า ผู้สำรวมด้วยญาณคือความรู้ ปีพุทธศักราช 2499 เจ้าพระคุณสมเด็จขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระโสพลคณาภรณ์ ทรงได้รับมอบหมายให้เป็นพระอภิบาลของพระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงพระผนวดณวัดบวรนิเวศวิหาร และในปีพุทธศักราช 2521 เจ้าพระคุณสมเด็จขณะดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระญาณสังวร ทรงเป็นพระราชกรรมวาจาจารย์และผู้ถวายพระธรรมวินัย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ขณะทรงผนวดเป็นพระภิกษุ ณ วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดเวลาหลายปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงวางพื้นฐานและมีความมุ่งมั่นที่จะเผยแพร่พระพุทธศาสนา และพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แพร่หลายในสากลโลก ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างสูง ในการที่จะสานสัมพันธไมตรีตลอดจนหยั่งรากพระพุทธศาสนาเถรวาทสู่แดนตะวันตก ปีพุทธศักราช 2509 เสด็จเป็นประธานในพิธีเปิดวัดไทยแห่งแรกในทวีปยุโรป คือวัดพุทธประทีป ณ กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ทรงนำพระพุทธศาสนาเถรวาทไปสู่ทวีปออสเตรเลียเป็นครั้งแรก โดยสร้างวัดพุทธรังสีขึ้น ณ นครซิดนีย์ ทรงให้กำเนิดคณะสงฆ์เถรวาทขึ้นในประเทศอินโดนีเซีย ทรงช่วยฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเถรวาทในประเทศเนปาล โดยเสด็จไปให้การบรรพชาแก่กุลบุตรศากยะ ทำให้ประเพณีการบวชฟื้นตัว
พระเถระทั้งหลายชาวนาเนปาล และแก่สาธุชนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่จะช่วยกันฟื้นฟูบำรุงพระพุทธศาสนาอันถูกต้อง ให้ดำรงอยู่และให้เจริญยิ่งขึ้นสืบต่อไป
ทรงเป็นพระประมุขแห่งศาสนาจักรพระองค์แรกที่ได้รับทูลเชิญเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการในประวัติศาสตร์จีน และที่ประชุมสุดยอดผู้นำพุทธศาสนาโลกได้ทูลถวายตำแหน่งพระประมุขสูงสุดแห่งพระพุทธศาสนาโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ปีพุทธศักราช 2543 พระสุขภาพของเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวรถดถอยลงเนื่องจากทรงเจริญพระชนมายุมากขึ้นไม่อำนวยให้ทรงปฏิบัติพระศาสนกิจต่างๆ จึงเสด็จเข้าประทับรักษาพระองค์ณตึกวชิรยานสามัคคีพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2543 ในช่วงแรกยังเสด็จกลับไปประทับณวัดบวรนิเวศวิหารเป็นระยะระยะ และเสด็จไปสดับพระปาติโมกข์ณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารทุกวันธรรมสวนะ กระทั่งพระสุขภาพไม่อำนวยคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาจึงกราบทูลให้งดการเสด็จตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมา วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 พระอาการประชวรโดยทั่วไปทรุดลง คณะแพทย์ได้ถวายการผ่าตัดพระอันตะลำไส้และพระอันตคุณลำไส้น้อย วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 เริ่มมีพระอาการความดันพระโลหิตลดลง วันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 คณะแพทย์ได้แถลงการว่า เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สิ้นพระชนม์ เมื่อเวลา 19:30 น.